ถ้าโลกใบนี้ขอมโบราณใช่เขมรในปัจจุบันไหม สวัสดีครับคุณผู้ฟัง เคยมีคำถามหนึ่งไหมครับ ที่มักจะถูกหยิบยกขึ้นมาถกเถียงกันในวงสนทนาประวัติศาสตร์ไทย หรือแม้แต่ในคอมเมนต์โซเชียลมีเดียอยู่เสมอ คำถามที่ว่า ขอมโบราณ ผู้สร้างนครวัดนครธมอันยิ่งใหญ่ แท้จริงแล้วคือบรรพบุรุษของชาวเขมรในปัจจุบัน หรือเป็นชนชาติอื่นที่สาบสูญไปแล้วกันแน่ หลายคนเชื่อฝังใจว่า ขอมไม่ใช่เขมร บางทฤษฎีบอกว่า ขอมคือชนชั้นปกครองที่ผิวขาว สูงใหญ่ มีสติปัญญาล้ำเลิศ ส่วนเขมรคือทาสผิวดำที่ลุกฮือขึ้นมาปฏิวัติแล้วยึดครองแผ่นดิน บ้างก็ว่า ขอมสาบสูญไปเหมือนชาวมายา ทิ้งไว้แค่ซากปรักหักพัง ให้คนรุ่นหลังมาสวมรอย ฟังดูเป็นพล็อตหนังที่น่าตื่นเต้นใช่ไหมครับ แต่ถ้าผมบอกว่าในมุมมองของนักประวัติศาสตร์ นักโบราณคดี และนักภาษาศาสตร์ระดับโลกคำตอบนี้มันชัดเจนมานานแล้ว และมันอาจจะไม่ได้ซับซ้อนซ่อนเงื่อนอย่างที่เราคิด วันนี้ผมจะพาคุณไปสวมวิญญาณนักสืบ ย้อนรอยหลักฐานอายุนับพันปี เพื่อไขความจริงให้กระจ่างว่า ตกลงแล้ว ขอมหายไปไหน หรือจริงๆ แล้วพวกเขาอาจจะไม่ได้หายไปไหนเลย ก่อนจะไปดูหลักฐานเราต้องมาทำความเข้าใจกับคำว่าขอมกันก่อนครับ เพราะปัญหาความสับสนทั้งหมดมันเริ่มจากคำคำนี้แหละครับ ความจริงข้อแรกที่คุณต้องรู้คือในโลกใบนี้ไม่มีชนชาติไหนเรียกตัวเองว่าขอมเลยครับ แม้แต่ผู้สร้างนครวัดเองก็ตาม คำว่าขอมเป็นคำที่คนไทย หรือคนในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา ใช้เรียกกลุ่มคนที่นับถือศาสนาฮินดูพุทธมหายาน ที่มีอารยธรรมสูงส่ง อยู่ทางฝั่งกัมพูชาในอดีต มันเหมือนกับเราเรียกคนจีนว่าจีน ทั้งที่เขาเรียกตัวเองว่าจงกัว หรือฝรั่งเรียกเราว่าสยาม ทั้งที่เราเรียกตัวเองว่าไทยนั่นแหละครับ ขอมคือชื่อสมมุติ exonym ที่คนนอกตั้งให้ แล้วคนสร้างปราสาทเขาเรียกตัวเองว่าอะไร หลักฐานชัดเจนอยู่ในศิลาจารึกครับ พวกเขาเรียกตัวเองว่าเขมร คิเมน หรือกเมน มาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วครับ จารึกภาษาสันสกฤต และภาษาเขมรโบราณจำนวนมาก ระบุชื่อชนชาตินี้ไว้อย่างชัดเจน ดังนั้นในมุมมองของเจ้าของอารยธรรม เขาคือเขมรมาตั้งแต่ต้น แต่ในมุมมองของคนไทยโบราณ เราเรียกช่วงเวลาที่เขารุ่งเรืองสุดขีดว่ายุคขอม จนทำให้เราเผลอคิดไปว่ามันคือคนละเผ่าพันธุ์กับชาวกัมพูชาในปัจจุบัน ถ้าแค่ชื่อเรียกยังไม่พอยืนยัน เรามาดูหลักฐานที่โกหกไม่ได้กันครับ นั่นคือ ภาษา คุณลองจินตนาการดูนะครับ ถ้าขอมเป็นชนชาติอื่นที่สาบสูญไปจริง ๆ ภาษาที่จารึกอยู่บนกำแพงนครวัดนครธมหรือปราสาทหินพิมาย ควรจะเป็นภาษาลึกลับที่ไม่มีใครอ่านออก หรือควรจะเป็นภาษาอื่นที่ไม่ใช่ภาษาเขมรใช่ไหมครับ แต่ความจริงก็คือ จารึกเหล่านั้นเขียนด้วยภาษาเขมรโบราณ หรือโอคิเมนครับ ซึ่งนักภาษาศาสตร์ยืนยันว่ามันคือพ่อของภาษาเขมรปัจจุบัน โครงสร้างประโยค ไวยากรณ์ และคำศัพท์พื้นฐาน มีความต่อเนื่องกันอย่างชัดเจน เหมือนภาษาไทยสมัยขุนพ่อขุนรามคำแหง ที่พัฒนามาเป็นภาษาไทยปัจจุบัน คือมันมีความเปลี่ยนแปลงตามกาลเวลา แต่รากมันคือต้นไม้ต้นเดียวกัน ที่น่าสนใจคือ คนไทยเราเองนี่แหละครับ ที่ไปยืมตัวอักษรของเขามาใช้จดบันทึกคาถาอาคม พระไตรปิฎกและเรียกว่าอักษรขอม จนทำให้คำว่าขอมในความรู้สึกคนไทย ผูกติดอยู่กับความขลัง ความศักดิ์สิทธิ์ และชนชั้นสูง จนเราลืมไปว่ารากฐานของอักษรเหล่านั้น มันก็คือวิวัฒนาการของตัวหนังสือที่ชาวเขมรใช้กันมาตลอดครับ มาถึงประเด็นเรื่องรูปร่างหน้าตาและการล่มสลายบ้าง ทฤษฎีสมคบคิดมักจะบอกว่า ขอมผิวขาว เขมรผิวดำ ขอมเป็นผู้ดี เขมรเป็นทาส แต่ผลการศึกษาทางพันธุกรรม หรือ ดี เอ็น เอ ของประชากรในแถบนี้ พบความต่อเนื่องของสายเลือดครับ ไม่มีการแผนที่ของประชากรแบบล้างเผ่าพันธุ์ใด ๆ แล้วทำไมอาณาจักรขอมถึงล่มสลาย ทำไมนครวัดถึงถูกทิ้งร้าง ความจริงทางประวัติศาสตร์บอกว่า มันไม่ใช่การสูญพันธุ์ครับ แต่เป็นการย้ายศูนย์อำนาจ เมื่ออาณาจักรพระนครเสื่อมอำนาจลง จากการทำสงคราม การแย่งชิงบัลลังก์ ปัญหาน้ำท่วมเมือง และการเปลี่ยนศาสนาจากฮินดูเป็นพุทธเถรวาท กษัตริย์และผู้คนจึงตัดสินใจทิ้งเมืองเดิมหลัก ย้ายหนีภัยสงคราม รวมทั้งสงครามกับอยุธยาด้วย ลงไปตั้งเมืองหลวงใหม่ทางตอนใต้ คือแถบพนมเปญในปัจจุบัน คนไม่ได้หายไปไหนครับ แค่ย้ายบ้านและเปลี่ยนวิถีชีวิต จากการสร้างปราสาทหินเพื่อบูชาเทพเจ้าฮินดู ก็หันมาสร้างวัดไม้ เรียบง่ายตามวิถีพุทธเถรวาท ทักษะการตัดหินสร้างปราสาทจึงค่อยๆ เลือนหายไปตามความนิยม ไม่ใช่เพราะคนสร้างตายหมด แต่เพราะเทรนด์ของสังคมมันเปลี่ยนไป เหมือนเราเลือกสร้างเจดีย์ทรงระฆังคว่ำแล้วหันมาสร้างตึกร้าฟ้าแทน ดังนั้นถ้าจะสรุปให้เห็นภาพชัดที่สุดก็คือ ขอมก็คือบรรพบุรุษของชาวเขมรในปัจจุบันครับ เปรียบเทียบง่ายๆ เหมือนกับว่า ถ้าอีก ห้าร้อย ปีข้างหน้ามีคนมาถามว่า ชาวสยาม ผู้สร้างวัดพระแก้วหายไปไหนทำไมคนไทยยุค สองพันห้าร้อย ถึงสร้างวัดแบบนั้นไม่ได้แล้วคำตอบก็คือ ชาวสยามไม่ได้หายไปไหน ก็คือบรรพบุรุษของคนไทยปัจจุบันนี่แหละครับ เพียงแต่ยุคสมัยเปลี่ยน วัฒนธรรมเปลี่ยน และชื่อเรียกก็เปลี่ยนไป การพยายามบอกว่าขอมไม่ใช่เขมร ส่วนหนึ่งอาจเกิดจากทัศนคติชาตินิยมในยุคหลัง หรือความขัดแย้งทางการเมืองที่ทำให้เราไม่ยอมรับว่า เพื่อนบ้านเราเคยเป็นเจ้าของอารยธรรมที่ยิ่งใหญ่ระดับโลก แต่ความจริงก็คือความจริงครับ ชาวกัมพูชาในวันนี้คือลูกหลานสายตรงที่สืบทอดเลือดเนื้อ ภาษา และวัฒนธรรมมาจากผู้สร้างนครวัด แม้ว่าสภาพบ้านเมือง หรือวิถีชีวิตจะเปลี่ยนไปตามกาลเวลา แต่พวกเขาก็เป็นเจ้าของมรดกชิ้นนี้อย่างถูกต้องชอบธรรม การศึกษาประวัติศาสตร์เรื่องนี้ไม่ใช่เพื่อตัดสินว่าใครเก่งกว่าใคร หรือใครเป็นเจ้าของใคร แต่เพื่อความเข้าใจครับ เข้าใจว่าวัฒนธรรมในอุษาคเนย์มันมีการไหลเวียน ถ่ายเท และเชื่อมโยงกัน ไทยรับจากขอม ขอมรับจากอินเดีย ผสมผสานกันจนแยกไม่ออก เมื่อเรายอมรับความจริงข้อนี้ได้ เราจะเลิกมองเพื่อนบ้านด้วยสายตาจับผิด หรือพยายามแย่งชิงเป็นเจ้าของ แต่เราจะมองเห็นรากเหง้าร่วมกัน และชื่นชมความยิ่งใหญ่ในอดีต ในฐานะมรดกของมนุษยชาติร่วมกันครับ หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะช่วยไขข้อสงสัยและเปิดมุมมองใหม่ๆเกี่ยวกับขอมและเขมรให้กับคุณผู้ฟังได้นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ